มาดูกลุ่มคนเสื้อแดงราชบุรีนะคะ ก็เตรียมจัดกิจกรรมโดยออกมานะคะ บอกว่าถูกบีบไม่ให้ใช้โรงแรม ซึ่งเป็นสถานที่เตรียมการจัดงานนั้น แล้วก็เป็นสถานที่ที่เตรียมเอาไว้แล้วค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ที่บริเวณร้านกาแฟโบราณข้างป่าไม้ จังหวัดราชบุรี ริมแม่น้ำแม่กลอง แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงกว่า ยี่สิบ คน ร่วมประชุมหารือการจัดกิจกรรมเสวนาของคนเสื้อแดงที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งนายแพทย์พงศักดิ์ภูศิสกุล แกนนำคนเสื้อแดงราชบุรีเปิดเผยว่า หลังจากที่กลุ่มคนเสื้อแดงราชบุรีมีมติจะจัดกิจกรรมเสวนา ขบวนการประชาธิปไตย ศึกษาอดีตเรียนรู้ปัจจุบันมุ่งสู่อนาคต พบปะสังสรรค์กัน ซึ่งแต่เดิมจะจัดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ ที่โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์ อำเภอเมืองราชบุรี ในช่วงบ่ายเวลา สิบสาม นาฬิกา ต่อมาทราบว่าทางผู้มีอำนาจได้ไปบีบทางโรงแรมไม่ให้รับงานนี้ ซึ่งทางกลุ่มก็เข้าใจ แต่เราไม่เข้าใจทางราชการว่าทำไมต้องทำเช่นนี้ ซึ่งทางกลุ่มก็ลงมติในที่ประชุมอีกครั้งว่าจะย้ายจัดที่บริเวณศาลาเจ้าพระยาจักรี เชิงเขากันจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่เคยจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องโดยจะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งแต่ สิบหก นาฬิกา จนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และก็จะมีพลตำรวจเอกอชิรวิทย์ สุพรรณเภสัช ดรพิชิต ลิขิตกิจสมบูรณ์ คุณสุนีเหลือวิจิตร เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นางสาวสุญญาตา เมียละไม้โฆษกนะคะ และอีกหลายๆคนค่ะมาร่วมให้ความรู้ โดยนายแพทย์พงศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการกดดันจากเจ้าหน้าที่รัฐไปบีบทางโรงแรมใช้อำนาจไม่เป็นธรรม ถูกปฏิเสธ และคนเสื้อแดงราชบุรีถูกกระทำจึงหาทางออกไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะทางกลุ่มคนเสื้อแดงก็ยืนยันว่าไม่ใช่กลัวและไม่ได้หนีการกระทำของข้าราชการ สรุปว่าเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับกระแสที่จะสร้างความปรองดอง ตัวอย่างที่เกิดขึ้นนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่มีความปรองดอง ก่อนหน้านี้เคยถูก เคยคุยกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในราชบุรี ตลอดจนตำรวจใหญ่ของราชบุรี ทุกอย่างก็ยังเป็นเหตุการณ์เช่นเดิมค่ะ ทุกครั้งที่จะจัดงานก็จะขอทางราชการทุกครั้งตามขั้นตอนทุกอย่าง แต่ก็ไม่เคยได้รับอนุญาตอย่างราบรื่น ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเพราะเรื่องอะไร แต่คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ เครือข่ายคนเสื้อแดงทั้งหมดเชื่อว่าคนเสื้อแดงทุกคนที่รู้เรื่องนี้ไม่สบายใจเช่นกัน แล้วก็อยากจะฝากผู้ที่ได้กระทำเช่นนี้นะคะว่า ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนในกิจกรรมดังกล่าวนั้น การจัดงานการเสวนาก็เหมือนทุกๆครั้งที่จัดการอบรมเสวนาเหมือนกัน และยังยืนยันว่าตนเองนั้นถูกกีดกันก็จะสู้ต่อไป
ซึ่งมีอำนาจอยู่ในท้องที่ราชบุรี ซึ่งเห็นว่าไม่อยากให้มีงาน แต่เจ้าหน้าที่ราชการเนี่ยจะเป็นใครก็ตามแต่ในจังหวัดราชบุรีนะครับผมฝากนะครับท่านควรจะมาบอกกับพวกเราว่าไม่อยากให้จัดงานแต่ท่านใช้วิชาที่ไม่ใช่ลูกผู้ชายท่านไปบอกกับโรงแรมว่าไม่ให้รับงานของเราฉะนั้นการที่เราย้ายวันหรือเปลี่ยนสถานที่เนี่ยผมไม่ถือว่าเป็นการที่เราหนีปัญหาเราไม่อยากจะไปชนกับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับคู่ขัดแย้งครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะจัดอีกนะ เสื้อแดงราชบุรีเนี่ยจะจัดกิจกรรมนี้ทุกเดือนส่วนจะเป็นสถานที่ไหนเนี่ยจะเป็นโรงแรมอีกไหมจะเป็นที่สาธารณะสวนจักรีเหมือนเดิมขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับแต่เราก็ยังยืนยันนะครับที่เราจัดกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับมีกิจกรรมอย่างน้อยเดือนละครั้งครับ เพื่อเป็นการให้ความรู้รวมตัวกันไว้นะครับรวมใจไว้กันไว้แล้วก็มุ่งมั่นสู้เพื่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยอันนี้คือเหมือนเหมือนกับคนเสื้อแดงทั่วประเทศ